สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้นะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับครูคิมในวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีหนึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ อาการท้องเสียนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อาการที่แทรกซ้อนที่สำคัญของอาหารเป็นพิษเลยเนี่ยก็คือการภาวะขาดน้ำจากการที่เราถ่ายไปมากแล้วก็ทดแทนน้ำกลับคืนมาให้เราเนี่ย
ค่ะ
ได้ไม่ไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีลักษณะอาการของการขาดน้ำนะคะการขาดน้ำเนี่ยอาการที่แสดงก็คือแบบ
ค่ะ
ปากแห้งคอแห้งนะคะผิวแห้งต่างๆเหล่านี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะถ้าขาดน้ำมากๆนะคะก็อาจจะมีการสับสนซึมลงอย่างเงี้ยค่ะหมดหมดสติอะไรไปได้
ค่ะ ถือว่าเป็นอาการที่อันตรายไหมคะ
ก็จริงๆแล้วอาการอันตรายมากๆเลยเนี่ยค่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราทดแทนน้ำได้ไม่ทันนะคะหรือว่าสารพิษที่เข้าไปมันมีพิษมากเลยนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเชื้อแบคทีเรียถ้าเป็นพวกอีโคไลที่บางบางชนิดนะคะอาจจะทำให้มีเลือดออกในระบบทางเดินอาหารนะคะหรือว่าออกในไตได้พวกนี้ อาจจะหมดสติหรือว่าถึงกับชีวิตได้อันนี้คืออาการแทรกซ้อนที่ที่รุนแรง
อืม ขึ้นอยู่กับเชื้อที่เรารับมาใช่ไหมคะ
ขึ้นอยู่กับเชื้อที่เรารับมาค่ะแล้วก็ขึ้นอยู่กับการทดแทนน้ำแทนเข้าไปได้ทันหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะแล้ววิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่อาหารเป็นพิษค่ะเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วอาหารเป็นพิษเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะหายได้เองนะคะภายใน สองถึงสาม วันบางคน
คือไม่ต้องกินยาอะไรเลยค่ะ
หนึ่งถึงสอง วัน ใช่ไม่ต้องทานอะไรก็ได้ค่ะเพราะว่าเวลาที่ถ่ายออกมาเนี่ยพิษของอาหารเชื้อแบคทีเรียต่างๆเนี่ยมันก็จะถูกถ่ายออกมาหมดนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคนไข้มีอาการที่
ค่ะ
ท้องเสียรุนแรงจนรับประทานอาหารคลื่นไส้อาเจียนมากรับประทานอาหารดื่มน้ำเข้าไปไม่ได้เลยมีไข้สูงหรือว่ามีการถ่ายท้องเสียเนี่ยสามวันแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะต้องมาหาแพทย์นะคะมาพบแพทย์เพื่อที่ว่าแพทย์เขาจะได้พิจารณาที่จะให้สารน้ำทดแทนทางหลอดเลือดดำเพราะว่าเราทานเข้าไปยังไงก็อาเจียนหมดก็จะต้องให้สารน้ำทางหลอดเลือดดำหรือที่เราเรียกกันว่าให้น้ำเกลือค่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับเรามาทบทวนของอาทิตย์ที่แล้วนะครับเป็นเรื่องของไข้หวัดนะครับ ไข้หวัดหรือว่าไข้หวัดทั่วไปนะครับ common cold อ่าเป็นโรคยอดฮิตตลอดทั้งปีเลยโดยเฉพาะหน้าฝนเนาะ มีสาเหตุจากการติดเชื้อไวรัสนะครับเชื้อไวรัสเนี่ยมีมากกว่า สองร้อย ชนิดนะครับถ้าดูแลรักษาถูกต้องนะ จะหายได้ภายในกี่วันครับภายใน สามถึงสี่ วันนะครับ อ่าก็จะมีการมีไข้อ่อนๆนะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับ ทีนี้ก็เวลาเราวัดอุณหภูมิใช่ไหมครับถ้าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นไข้หวัดใช่ไหมครับอุณหภูมิเราต้อง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ ต่อมานะครับไอจามเจ็บคอนะครับ หรือว่าปวดศีรษะเล็กน้อยอ่อนเพลียเบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียนคัดจมูกน้ำมูกไหลนะครับ นี่ก็คืออาการของไข้หวัด วิธีดูแลรักษานะครับ นอนนอนพักผ่อนมากๆนะครับ ไม่โหมงานหนัก แล้วก็ออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกันโรค ดื่มน้ำอุ่นมากๆนะครับ หรือน้ำผึ้งผสมมะนาว สวมหน้ากากอนามัยป้องกันเชื้อโรคนะครับ อันนี้เราต้องสวมตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราออกไปข้างนอก ก็ทานยาลดไข้นะครับ แต่ว่าการทานยาเนี่ยเราต้องได้รับคำแนะนำจากเภสัชกรหรือว่าผู้ปกครองนะครับ เอาละครับ การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคไข้หวัดนะครับ เราต้องไม่ออกไปวิ่งเล่นขณะที่มีฝนตกนะครับ หรือว่ามีแดดร้อนจัด แล้วก็ไม่ใช้ของใช้และเสื้อผ้าร่วมกับคนอื่นนะครับ ของใช้จะเป็นผ้าเช็ดตัวนะครับ ผ้าเช็ดหน้าเราไม่ควรที่จะใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ติดโรคได้นะครับ รับประทานผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่นอะไรครับ ส้มหรือว่าฝรั่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ออกกำลังกายและพักผ่อนอย่างเพียงพอ เราไม่ควรที่จะนอนดึกใช่ไหมครับ การนอนเนี่ยเราต้องนอนเป็นเวลาให้ครบ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ สวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับ เป็นของที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์ ไม่คลุกคลีนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคไข้หวัด เพราะว่าจะอาจจะทำให้นักเรียนติดเชื้อได้ การใส่หน้ากากอนามัยให้ถูกวิธีนะครับ ครูจะเน้นย้ำตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนประถมหรือว่ามัธยมนะครับ ที่ครูได้สอน อันดับแรกเลยนะครับ ข้อหนึ่งก็ต้องล้างมือให้สะอาด ข้อที่สองอะไรครับ หันด้านสีเข้มออกด้านนอก หน้ากากอนามัยเนี่ย ถ้าเป็นแบบแบบนี้นะครับ จะมีด้านออกด้านเข้มใช่ไหมครับ เราจะหันด้านเข้มออกจากตัวเรานะครับ หันด้านสีเข้มออกด้านนอก ข้อที่สามนะครับ ให้ขอบที่มีลวดอยู่ด้านบนสันจมูก อ่า ขอบที่มีลวดใช่ไหมครับ จะอยู่ด้านบนสันจมูก ข้อที่สี่นะครับ คลี่รอยจีบออกจากนะครับ คลี่รอยจีบออกคลุมดั้งจมูกจนถึงคางนะครับ บางคนใส่แล้วก็อยู่แค่บริเวณปากที่จริงต้องคลี่รอยจีบออกนะครับ คลุมดั้งจมูกจนถึงคางเลยนะครับ คางก็คือบริเวณนี้นะครับ ข้อที่ห้าก็คือกดตรงลวดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ กดตรงลวดให้แนบกับสันจมูกจนชิด ไม่ให้เหลือช่องว่างนะครับเพราะว่ากันเชื้อโรคหรือว่าละอองน้ำลายเข้ามานะครับ เอาละครับถึงเรื่องที่จะเรามาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของอาการท้องเสียใช่ไหมครับเราก็ต้องเช็คอาการก่อนครับนักเรียนยังไม่ทราบนะครับบางคนบอกว่าปวดท้องนะครับปวดท้องเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับบางทีก็ต้องดูว่าปวดท้องแบบไหนนะครับปวดท้องแบบว่าปวดกระเพาะหรือว่าปวดแบบท้องเสียนะครับเช็คอาการท้องเสียง่ายๆนะครับท้องเสียง่ายหรือลำไส้อักเสบเรื้อรังกันแน่นะครับโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังนะครับหรือว่า ไอ บี ดี คือโรคที่มีอาการอักเสบของระบบทางเดินอาหารชนิดหนึ่งสามารถเกิดได้ทั้งในลำไส้ใหญ่นะครับและลำไส้เล็กเช็คอาการเหล่านี้นะครับคุณเสี่ยงเป็นโรคลำไส้อักเสบเรื้อรังหรือไม่อันดับแรกนะครับก็คือมีอาการท้องเสียเรื้อท้องเสียเรื้อรังหรือว่าถ่ายเป็นน้ำหรือถ่ายมีมูกเลือดปนนะครับปวดเกร็งช่องท้องคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียน้ำหนักลดมีไข้ต่ำๆรู้สึกหนาวสั่นนะครับปวดท้องแบบไหนให้สงสัยโรคกระเพาะอาหารนะครับโรคกระเพาะอาหารเนี่ยครูพบบ่อยมากเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมครับปวดท้องแบบจุกเสียดนะครับแน่นท้องเลยบ่อยหรือว่าปวดท้องส่วนบนเหนือสะดือนะครับในบางรายเนี่ยอาจมีร้าวไปหลังได้เลยนะครับปวดท้องสัมพันธ์กับมื้ออาหารอาจปวดก่อนหรือหลังรับประทานอาหารก็ได้นะครับมักพบร่วมกับอาการคลื่นไส้นะครับหรือว่าง่ายๆคืออยากจะอ้วกนะครับอาเจียนอาหารไม่ย่อยนะครับให้สงสัยว่าเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับเอาละครับรับประทานอย่างไรเมื่อเป็นโรคกระเพาะควรกินนะครับซ้ายมือควรกินก็คืออาหารที่ย่อยง่ายนะครับเก่งมากครับไขมันต่ำนะครับอกไก่เนื้อปลาอาหารที่มีความเป็นกรดต่ำอะไรครับบางบางคนยังไม่ทราบใช่ไหมครับคือสาหร่ายนะครับหน่อไม้ฝรั่งแตงกวากล้วยนะครับยับยั้งการหลั่งน้ำย่อยช่วยรักษาแผลในกระเพาะด้วยประโยชน์เยอะมากเลยนะครับอาหารที่มีโปรไบโอติกเช่นโยเกิร์ตนะครับอาหารที่อุดมไปด้วยเส้นใยอาหารนะครับเช่นพืชตระกูลถั่วนะครับแครอทบรอกโคลีอาหารควรปรุงโดยใช้น้ำมันมะกอกนะครับและน้ำมันคาโนล่าเป็นหลักไม่ควรกินนะครับ เมื่อเป็นโรคกระเพาะนะครับ อาหารรสจัดนะครับ เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มเกินไปนะครับ ชากาแฟน้ำอัดลมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไขมันสูงนะครับ อาหารไขมันสูงของทอดนะครับ ของหมักดอง นมสดนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมสดหรือครีมนะครับ เนื้อสัตว์แปรรูป เช่นไส้กรอกนะครับ แฮมหรือว่าเบคอนนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาดูเรื่องของท้องเสียบ้างนะครับ สาเหตุของการท้องเสียเนี่ย ก็คือการที่รับประทานอาหารที่ไม่สะอาดนะครับ ไม่สะอาดหมายถึงอะไรครับ ไม่สะอาดก็อาจจะเป็นของอาจจะมีแมลงวันตอมนะครับ หรือว่าอาหารที่บูดแล้ว หรือว่าอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับ อาหารสุกๆดิบๆคืออะไรครับ เช่นอาจจะเป็นอาหารที่ยังไม่ได้ปรุงสุก เช่นอะไรครับ จะเป็นกุ้งสดใช่ไหมครับ กุ้งดองซีอิ๊วใช่ไหมครับ หรือว่าอาจจะเป็น อาจจะเป็นลาบ หรือว่าอาหารที่ยังดิบอยู่นะครับ ถ้าอาหารสุกแล้วเป็นยังไงครับ ถ้าสุกแล้วเนี่ย อาหารก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับ อ่า จะไม่นิ่มใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่เรารับประทานอาหารที่ไหม้จนเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ดื่มน้ำที่ไม่สะอาด มีเชื้อโรคนะครับ หรือว่าสิ่งสกปรกปะปนอยู่ ในบางที่นะครับ ถ้านักเรียนได้ดื่มน้ำเนี่ย นักเรียนควรที่จะ เลือกนะครับ ไม่ควรที่จะดื่มน้ำที่ ไม่อยู่ในภาชนะที่สะอาด นะครับ ต่อมานะครับ รับประทานผักสดหรือผลไม้สดโดยไม่ล้างให้สะอาด นะครับ บางทีเนี่ย อาจจะมีเชื้อโรคปะปนมากับผักหรือว่าผลไม้ ฉะนั้นเราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ใช้มือ ที่ไม่สะอาดหยิบอาหารรับประทาน แน่นอนครับ มือเนี่ยเราไปหยิบจับสิ่งของมามากมายใช่ไหมครับ เวลาก่อนที่เราจะรับประทานอาหารเนี่ย เราควรที่จะล้างมือก่อนนะครับ ทีนี้เรื่องของการขับถ่ายใช่ไหมครับ การเข้าห้องน้ำเราควร ล้างมือนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ สรุปนะครับ อาการท้องเสียเนี่ยก็เกิดจากการที่รับประทานน้ำนะครับ หรือว่าอาหารที่ไม่สะอาด หรือว่ามีสารพิษเจือปนนะครับ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะรับประทานอาหารนะครับ โดยเฉพาะหลังการขับถ่ายนะครับ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ วันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ เน้นย้ำนะครับว่าสวมแมสตลอดเวลานะครับ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปบ่อยนะครับ ถ้าไม่มีสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย เราก็ใช้สบู่ล้างมือนะครับ โดยเฉพาะบริเวณข้อมือนะครับ บริเวณซอกนิ้วต่างๆให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ